ว่าคนมันเยอะเกินนะครับไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวมันแบบมันพังอะนะ เออ คนมันเยอะจนได้ปิดบันไดเลื่อนแล้วตอนนี้ โอ้ดูนะครับอันนี้ภาพบรรยากาศเนาะ สุดนะครับสุดสุด อันนี้ก็น้องเขาก็จะไปไอคอนสยามนะแต่เขาไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ เดินถ่ายคลิปแล้วก็บอกน้องเขาไปด้วย ดู โอ้ดูนะครับดูดูนะครับอันนี้คือ ผมอยู่ที่ท่าเรือนะครับทุกคน ต้องเข้าแถวแล้วครับตอนนี้โอ้สุดยอดจริงๆครับดูคน อ๋อเยอะมากๆเลย นะครับ บอกได้เลยว่า <laughs> เยอะจริงๆนะครับผู้คน ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนี้ ดูนะครับเต็มสะพานเลยนะครับสะพานแห่งนี้คนเต็มแล้วนะครับพี่ๆ สะพานแห่งนี้คนเต็มแล้วนะครับพี่ๆโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานตากสินนะบอกได้เลยว่าคนเยอะมากๆดูนะครับ ไม่รู้คนจะลงหรือคนจะไปนะครับแต่บอกได้เลยว่าเยอะจริงๆนะครับดูนะนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับอันนี้ผมอยู่ที่สะพานตากสินนะทุกคน โอ้บอกได้เลยว่าคนเยอะจริงๆนะครับโอ้มีที่ชาร์จแบตด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขอชาร์จแบตตรงนี้แหละทุกคน สุดยอดมากๆนะ บอกได้เลยว่าคนมันเยอะจริงๆนะผมก็จะสอชาร์จแบตที่นี่แหละทุกคนลองดู นี่คืออยู่ที่สะพานตากสินนะ วันนี้บอกได้เลยว่าคนแบบเยอะจริงๆนะ ไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วครับทุกคนตอนนี้ดู ภาพบรรยากาศที่ผมให้ดูตอนนี้นะครับ ดูนะครับเจ้าหน้าที่แบบเยอะเยอะมากๆเลย บอกได้เลยว่าคนมาเข้าดาวนะครับอยู่ที่ฝั่งไทยเนี่ย เยอะเยอะจริงๆนะครับมาเข้าดาวกันแบบโอ้โหแน่นๆ นะครับไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ดูนะครับผมก็ ผมก็มาเหมือนกันนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ พอเห็นที่ชาร์จแบตก็มีหลายที่อยู่นะครับทุกคน ดูภาพบรรยากาศนะ
โปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสาร
ดูนะครับไอ้ตรงนั้นก็เป็น
กับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถว
ไอ้ตึกนะครับเป็นตึกไอ้สาทรยูนิคเนาะ ดูภาพบรรยากาศนะ อันนี้คือ อยู่ที่สถานี นะครับรถไฟ เอ็ม อาร์ ที มาแล้วทุกคนดู มาแล้วอันนี้มาจากไอ้ มาจากบางหว่านะครับทุกคนมาจากบางหว่านะตัวนี้ อันนี้มาจากบางหว่าดูนะคนจะเยอะขนาดไหนแล้วก็จะมุ่งหน้าไปสนามกีฬาแห่งชาตินะครับก็คือไปฝั่งโน้นนะครับทุกคน คนเยอะมากๆนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบเอ็ดมันเป็นวันที่เราเข้าดาวกัน เขาดาวหรืออะไรกันเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคน พี่ อันนี้ผมขอชาร์จแบตตรงนี้ได้ไหมไม่ได้หรอ โอเค ไอคอนสยามเหรอ ไปไอคอนสยาม
จะไปไอคอนทำไมไม่ไปเรือ ไอ้ขบวนนี้มันไปไม่ได้นี่ไปสยาม
อ๋อนั่งเรือแปดบาทข้างล่างนี่ไงฮะ
ลุงพลเขาปิดบันไดเลื่อนแล้วตอนนี้คนเยอะ
เหรอ
อ่าไปยากลงไปข้างล่างนะออกทางออกที่สองนั่งเรือสาทรไอคอนหน้าห้างเลย นะสิบบาท
นะ นั่งเรือแปดบาท อยู่ท่าเนี่ยครับ แปดบาทเอง ครับทุกคน แล้ว ภาพบรรยากาศบอกเลยว่าสุดนะ อืม สยามนะผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับวันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าจะ ไปแบบไหนลักษณะยังไงนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าแบตก็หมดนะ แบตโทรศัพท์ผมหมดแล้วนะครับทุกคน ขอชาร์จเขาที่นั้นเขาไม่ให้ชาร์จนะ ก็คือเขาบอกว่าบนสถานีไม่สามารถชาร์จแบตได้นะ ดังนั้นผมก็ต้อง รอนะครับรอทุกคน รอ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  ทางออกที่สาม พี่ครับไปท่าเรือฝั่งนี้ใช่ไหมโอเคใช่ไหม <laughs> อะไรครับผม โอเคครับทุกคน ท่าเรือ ดูนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปท่าเรือกันนะครับ คนมันเยอะนะวันนี้เป็นวันที่สามสิบทุกคนสามสิบเอ็ดคนก็เลยแบบเยอะกันหน่อยเพราะว่ามาเขาดาวเขาอะไรกันเยอะมากๆเลยนะ มาเขาดาวเขาอะไรกันเยอะจริงๆนะครับวันนี้ โอ้คนแบบแน่นมากๆเลย คลิปก็ลงไม่น่าทันแล้วตอนนี้ผมไม่น่าลงคลิปทันแล้วนะทุกคน เพราะว่ามัน ยังไงล่ะ มันแบตผมก็จะหมดนะผมขอซัดแบตเขาแต่ละที่ก็ไม่สามารถซัดแบตได้นะ นะก็ต้องไอ้นี่ต้องรอนะทุกคน รอ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ ครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ปิดบันไดเลื่อนแล้วครับทุกคน เนื่องจากว่าคนมันเยอะเกินนะครับไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่า กลัวมันแบบมันพังอะนะ เออ คนมันเยอะจนได้ปิดบันไดเลื่อนแล้วตอนนี้ โอ้ดูนะครับอันนี้ภาพบรรยากาศเนาะ สุดนะครับสุดสุด โอ้สุดยอดมากๆเลยโอ้โหดูนะครับ มารอเขาดาวกันที่นี่นะครับแล้วก็มีพี่วินมอไซค์นะครับที่คอยบริการนักท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันดูนะครับพี่วินมอไซค์ดูนี่นะ โอ้คนเยอะจริงๆครับ อยู่ ภาพบรรยากาศอ๋อของกินอะไรเยอะมากๆนะ อ๋อดูนะครับคนขึ้นไปข้างบนก็เยอะ นะครับวันนี้อ๋อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ บอกเลยว่าเหมือนมารอที่นี่แหละรอเขาดาวที่นี่นะทุกคนเพราะว่าสะพานตากสินเนี่ยมันจะมองเห็นวิว ที่อยู่ข้างบนเยอะมากๆนะ มองวิวแบบเยอะจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปท่าเรือนะ ดูนะครับโอ้โหภาพบรรยากาศนะ สถานที่บอกก็เลยว่าคัดเลยเที่ยงคืนไปเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีรถกลับนะ เพราะว่าคนมันเยอะเยอะมากดู นะครับ เพราะเยอะมากๆจริงๆนะครับดู โอ้ เยอะเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงแล้ว ฝั่งนี้น้องนี่นี่ ฝั่งนี้ไปอ่ะไปเลย เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวผมบอกเลย นะโอ้บอกเลยว่า คนแบบมันแน่นนะนะมันเยอะจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับตอนนี้ เออ ดูนะครับดู อ๋อ โอ้ ดูครับอันนี้ก็น้องเขาก็จะไปไอคอนสยามนะแต่เขาไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ เดินถ่ายคลิปแล้วก็บอกน้องเขาไปด้วย ดู โอ้ดูนะครับดูนักท่องเที่ยวนี่นะครับ เดินไปเลย โอ้คนเยอะจริงๆนะครับอันนี้ท่าเรือนะ ท่าเรือโอ้โหคนเข้าคิวกันหรือเปล่าเนี่ย นะ อันนี้ไป อันนี้เขาน่าจะไปท่าท่าเรือเอเชียติกก็เข้าไปเนี่ย
ไปไหนคะ ไม่ด้าน
ไป
เราอยู่ด้านหลัง
โอ้เข้าแถวนี้เลยไหมโอ้ สุดจริงๆครับผมทุกคน อ๋อ ต้องเข้าแถวอะนะ ไปไอคอนสยามตอนนี้ต้องเข้าแถวแล้วครับทุกคน นะ โอ้ ดูนะครับอันนี้คือ ผมอยู่ที่ท่าเรือนะครับทุกคน ต้องเข้าแถวแล้วครับตอนนี้โอ้สุดยอดจริงๆครับดูคน อ๋อเยอะมากๆเลย นะครับ บอกได้เลยว่า <laughs> เยอะจริงๆนะครับผู้คน ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนี้ มากันแบบแน่นๆเยอะๆอย่างนี้ดูครับอันนี้ไปท่าไอคอนสยามนะดูนะครับดูผู้คนนะ ความว่าเยอะมากๆนะอันนี้ไปที่ท่าเรือไอคอนสยามนะทุกคน แต่ว่าท่าเรือเอเชียทิก ก็มีเหมือนกันนะครับท่าเรือเอเชียทิกก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ไอคอนสยามนี่โอ้โห คนนี่บอกได้เลยว่ามันแน่นจริงๆดูนะครับ ดู นะครับทุกคน ดูนะครับที่ผมทาบบรรยากาศให้ดูตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่ามัน เยอะเยอะเยอะเกือบแบบทุกจุดเลยอะทุกคนดู ดูนะเข้าคิวกันอย่างนี้เลย นะครับทุกคน ต่อต่อแถวกันอย่างนี้เลยครับเข้าคิวกันอย่างนี้เลย นะ แล้วแต่ว่าคนจะไปทางไหนเนาะดู ท่าเรือไอคอนสยามก็ยาวเหยียดนะยาวอย่างนี้เลย อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะ โอ้ ท่าเรือไม่ว่าจะเป็นท่าเรือท่าบกเนี่ยคนแบบ เยอะมากๆดูนะครับภาพบรรยากาศนะ คนแบบมาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆนะครับทุกคน ทุกคนต้องไปจับจองที่นั่งกันนะ ต้องไปจับจองที่นั่งกันดูนะครับคนสรมุนกันอยู่ตรงนี้ โอ้ดูครับ ภาพบรรยากาศทุกคนต้องไปจับจองที่นั่งกันแล้วครับตอนนี้ สรมุนกันทีเดียวเลยครับทุกคน อ่า อันนี้คือท่าเรือนะท่าเรือ สะพานตากสินนะท่าเรือสะพานตากสินนะที่ผมอยู่ตอนนี้นะบอกเลยว่าคนโคตรเยอะนะ เยอะจริงๆดูนะครับโอ้โหทุกจุดทุกมุมจริงๆ ดูนะครับโอ้
มอเตอร์ไซค์สอบถามได้นะครับเจ้าอะไรวะ
ทุกจุดทุกมุมจริงๆดูนะครับ พี่วินมอไซค์ก็เตรียมตัวนะครับ รับนักท่องเที่ยวนะบางคนอยากจะไป ตอนนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนก็ขึ้นไป ไอ้ ข้างบนตรงนี้นะครับจากผมจะขึ้นไปนะเป็นสะพานตากสินนะเรามาดูกันว่า คนเนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะโอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไอคอนสยามนะไอคอนสยามนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปสะพานตากสินนี่แหละมาดูกันว่าคนจะเยอะขนาดไหนแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ร้อนมากๆนะครับทุกคน โอ้ คนแบบเยอะจัดดูนะครับทุกคน ดูภาพบรรยากาศนะครับนี่อันนี้เพิ่งลงมาจาก สถานีรถไฟนะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะเพิ่งลงมานะครับทุกคนดู คนเยอะจริงๆนะครับอันนี้เป็นชาวต่างชาติส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่คนไทยทั้งหมดนะเป็นชาวต่างชาติส่วนหนึ่งเลยนะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณชาวต่างชาติประมาณสัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอันนี้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมาเที่ยว อยู่ที่ฝั่งไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ จับจองที่นั่งกัน ยกใหญ่แล้วครับตอนนี้ ใครจะอยู่จุดไหนจุดไหนนะครับ โอ้ สุดแล้วครับตอนนี้ จับจองกันไว้นะครับเพราะว่าเที่ยงคืนเที่ยงคืนของวันนี้เที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นวันที่เรานับถอยหลังนะครับสามสิบนะครับ เลย ห้าทุ่ม ห้าสิบเก้าเนี่ยเราจะนับถอยหลังกันนะครับ โอ้โห ดูนะครับอันนี้คือ ภาพนะครับ โอ้ เต็มสะพานเลยทุกคน ขึ้นได้ไหมเอ่ย อ๋อ ดูนะครับอันนี้สะพานตากสินนะครับ ทุกคนจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า สะพานตากสิน เดี๋ยว ไปไปเดี๋ยวออกไป ดู ดูนะครับทุกคนบอกได้เลยว่ามันสุดจริงๆนะ คนแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะทุกคน ผมทึ่งเลยนะ คนมันเยอะนะดูนะครับทุกคนโอ้โหบางคนนู่น จะไปเดินในถนนก็มีนะครับดูนะครับความเยอะของคนนะครับ อยู่ที่สะพานตากสินตอนนี้นะครับจับจองที่ ยืนกันจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาแค่สองทุ่มกว่าๆนะครับก็ บรรยากาศตึงเครียดแล้วครับตอนนี้ คนจะขึ้นก็จะขึ้นนะครับคนจะลงก็จะลงนะครับตอนนี้ ว้าวทุกคนดูนะบางคนถือกลับไปเดินในถนนแล้วครับโอ้ เดี๋ยวรถก็ชนนะครับตอนนี้ ไปแล้วนู่น อ้าว จะเดินไปไหนกันทุกคนดูดิ ไม่มีที่ลงนะครับนะเดินไปนู่น มีไม่มีที่ลงไหมทุกคน โอ้โห ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินขึ้นไปนะ ผมจะเดินขึ้นไปเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้ ดูนะครับโอ้ โอ้ ภาพบรรยากาศไม่บอกไม่บอกไม่รู้จะบอกเอ้า บอกได้เลยครับภาพบรรยากาศตอนนี้ คนแน่นมากๆนะ ผมจะขึ้นไปถ่ายแว็บหนึ่งแล้วผมก็จะลงนะทุกคน เพราะว่าถ่ายยาวๆไม่น่าได้ เพราะคนมันแน่นแล้ว ถ้าเรามองไปนู่นก็จะเห็นในไอคอนนะครับตึกไอคอนไอคอนสยามเนาะ ถ้าเรามองไปเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ว่ามีการจูดพลุกันนะครับทุกคนจูดตรงนี้แหละมั้งผมไม่แน่ใจนะ จากที่ผมไปดูประวัติข้อมูลมานะก็น่าจะจูดตรงเนี่ยตรงหน้าไอคอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่าผม เพราะผมก็มาเที่ยวครั้งแรกเหมือนกัน นะ มาเล่นปีใหม่ที่นี่ครั้งแรก อืม ทุกคนรู้โทษครับ ทุกคนรู้สึกเหมือนจะยืนทั้งคืนละคืนนี้ดูนะ เหมือนจะยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคืนนะครับ อือหือ ว้าวทุกคน โอ้ทุกคนดูนะ ดูภาพตอนนี้นะ โอ้ บอกได้เลยว่า คนเข้าคนจะออกก็จะออกนะครับตอนนี้คนจะเข้าก็จะเข้านะครับโอ้ ดูภาพบรรยากาศนะครับบอกได้เลยว่าสุดจริงๆ อ่า นี่คือ อยู่ที่สะพานตากสินนะครับ ผมเชื่อหลายๆคนก็คงไม่อยากจะมาที่นี่นะครับเพราะว่า มันรู้สึกว่าโอ้โหบางคนนะครับดู เขาก็มากันนะครับมานั่งรอจับจองที่นั่งวันแล้วนะครับ บางคนมาจับจองที่นั่งกันแล้วนะครับตรงนี้ โอ้ ดูนะครับเต็มสะพานเลยนะครับสะพานแห่งนี้คนเต็มแล้วนะครับพี่ๆ สะพานแห่งนี้คนเต็มแล้วนะครับพี่ๆ ดูนะครับภาพบรรยากาศนะ <laughs> ตอนนี้นะครับคนเต็มมากๆแล้วนะครับดูสะพานตรงนี้นะ บอกได้เลยว่าสะพานตรงนี้คนแบบ ขยับต่อไม่ได้แล้วทุกคน
เขาน่าจะนั่งกันแล้ว
นะ เนี่ยบางคนก็จับจองที่นั่งกันแล้วนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน
นี่นั่งยาว
ดูภาพบรรยากาศ นะเพราะว่าตรงนี้มันจากที่ผมดูข้อข้อมูลมานะเขาน่าจะจุดพลุตรงนู้นตรงที่ไอคอนสยามนะทุกคน ตรงแม่น้ำนั่นนะครับที่ผมดูข้อมูลหรือว่าดูประวัติมานะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมดูมาน่าจะประมาณนั้นแหละทุกคน ดูนะครับอันนี้ผมมาให้ดูนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะอยู่ถึงหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าแบตของผมเนี่ยหมดแล้วนะครับทุกคนถ้าว่าผมไม่มีคลิปพลุหรือว่าคลิปอะไรเนี่ยแสดงว่าผม ไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าแบตผมอาจจะหมดแล้วนะครับทุกคนโอ้
อ๋อมันมีทางนี้อยู่
ดูนะครับ โอ้ นี่คือสะพานตากสินนะครับ ดูนะครับจองที่นั่งกันแบบนี้แล้วนะครับทุกคน สุดซอยนะครับดูภาพบรรยากาศนะ สุดถึงนู่นเลยนะครับทุกคนก็คือถึงฝั่งนู้นนะนะ อันนี้ บอกได้เลยว่าไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะครับดู โอ้ ดูนะครับทุกคน <coughs> อืม ดูนะครับนี่คือภาพบรรยากาศจริงๆนะครับอยู่ที่สะพานตากสินนะครับ จับจองที่นั่งกันยกใหญ่นะครับ โอ้ ทุกคนดูนะ ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นนะแต่ว่า ผมไม่น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน ดูภาพบรรยากาศโอ้ นะมีคนขึ้นมาขายตรงนี้ด้วยทุกคนเนี่ย ขึ้นมาขายตรงนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่านะสถานการณ์แบบนี้นะครับเก็บกุยได้ก็ต้องเก็บนะครับ เป็นสถานการณ์ที่เหมาะเจาะกับการขายอยู่นะครับแต่ว่าคนมันแน่นเนาะ อ่ะ ถ้าคนไหน เอาน้ำขึ้นมาขายตรงนี้ผมว่าน่าจะได้ขายนะครับ เออน่าน่าคิดอยู่นะครับทุกคน ดูนะครับ ดูนะครับทุกคน คนเยอะมากๆเลยเยอะจริงๆด้วยทุกคน อ๋อ ดูครับอันนี้คือ อันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ที่สะพานตากสินนะ คนเยอะแล้วก็แน่นด้วยนะครับทุกคนเยอะยังไม่พอยังแน่นด้วยนะครับทุกคน แน่นแบบโอ้โหไม่รู้จะแน่นยังไงแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมขอ จบเพียงเท่านี้แล้วก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับผมขอลงดีกว่าทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าไม่มีคลิปพุแสดงว่าแบตผมหมดนะครับผมไม่ได้มาดูนะครับนะเพราะแบตผมเหลือน้อยมากๆตอนนี้ร้านไหนก็ไม่มีร้านที่จะให้ผมนั่งชาร์จแบตแล้วครับตอนนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนขอกล่าวคำว่า